สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีครับนี่สดๆจากเตา สดๆจากโรงพ่นนะครับ วันนี้กับที่ดีหนึ่งสิบสองนิ้ววันนี้อยู่ประมาณห้าสิบใบ นะครับพ่นสีเสร็จเมื่อคืนนี้ก็เตรียมทยอยสำหรับงานประกอบดอกลำโพงครับคราวนี้นี่เข้าสู่กระบวนการของการประกอบ ดอกลำโพงวันนี้ที่หนึ่งอยู่ นะเมื่อคืนนี้ห้าสิบใบ แล้วก็ วันนี้พ่นอีกห้าสิบใบนะครับ เตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองอุปกรณ์ต่างๆ ลูกค้าที่สั่งจองเครื่องเสียงก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านเลยนะครับวันนี้รับที่หนึ่งสิบสองนิ้ว ตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานแถมฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยทุกอย่างครบเซต สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่ครับทยอยส่งมอบ วันนี้วันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหกนะหกสิบหกใช่ไหมดิม ปีหกหกแล้วใช่ไหมนี่ <laughs> นี่ครับที่หนึ่งสดๆจากเตานะครับ โปรเจกต์เราก็มาลงเพจครับลงเพจประกอบดอกใส่ครับคราวนี้ นี่ครับสวยงามครับสำหรับที่หนึ่งสิบสองนิ้ว ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับโปรโมชั่นใหม่ของทางร้านนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ นี่บางรายการก็เตรียมทยอยส่งมอบครับนี่เตรียมประกอบส่งมอบ นี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆ ทีดีหนึ่งสิบสองนิ้วนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ ทีดีหนึ่งสวยๆครับแม่อัดยี่สิบมิลสีโจตัน ที่เราเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆครับ เตรียมประกอบลงเพจอุปกรณ์ต่างๆนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเฟรมแขนเหล็กก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเฟรมแขนเหล็กชุดแขนโรงงานเนี่ยครับ อุปกรณ์ต่างๆนี่ชุดแขนเหล็กครับ ชุดแขนเหล็กอุปกรณ์ต่างๆนี่เป็นชุดแขนโรงงานอุปกรณ์เหล็กอุปกรณ์ต่างๆนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้าน อัปเดตให้ได้ชมกันอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวนะครับที่ที่หนึ่งวันนี้สิบกุมภาพันธ์ บรรยากาศช่วงเช้าครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่อุดหนุนด้วยนะครับซับเอเทอร์โบสิบแปดนิ้วก็ทยอยพ่นสีขึ้นมาประกอบให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะวันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหนึ่งใบแถมฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยครบเซตพร้อมใช้งานนำลำโพงพร้อมดอก ส่วนท่านที่จะสั่งจอง อ่าตู้ แล้วก็ชุดเครื่องเสียง ก็อยู่ที่ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ สี่ใบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมดอกสี่ใบนะครับที่ที่หนึ่งพร้อมดอกสี่ใบก็ หนึ่งหมื่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่ครับดูความสวยงามครับกับสีโจตันที่สวยสำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง ครับนี่ครบเซตพร้อมใช้งาน นะครับท่านที่สั่งจองก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลต่างๆของทางร้านจะได้รับชม โปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านนะครับ โปรรักวาเลนไทน์ชุดสองคูณสองมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับสำหรับโปรรักวันวาเลนไทน์ ก็จัดโปรโมชั่น ดิมแต่ตู้ตู้ฮอตสิบห้านิ้วนะดิม ตู้ฮอตสิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้วออเดอร์หกนะครับนี่ กับคอลัมน์ นะครับกับคอลัมน์ เดี๋ยวราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้ อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของทางร้านแล้วก็อัปเดตทุกความ จัดโปรโมชั่นใหม่ๆให้ทางร้านได้ชมกันนะสำหรับเจ้า ที ดี หนึ่ง ครับวันนี้ นี่นะบรรยากาศช่วงเช้านะอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ ที ดี หนึ่ง พร้อมดอกพร้อมใช้งานไม่อาจยี่สิบมิลตรงหูจับนี้ครับหูจับเหล็กทุกอย่างกันกิ้งเพจหลบฝนชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนสีโจตันเนี่ยกำลังรอใส่สลักครับ เราก็จะมาประกอบสลักใส่ครับใส่สลักใส่อุปกรณ์นี่ครับนี่เฟรมอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับนี่ network อุปกรณ์ต่างๆเพจหลบฝนแล้วก็เตรียมพร้อมสลับใส่ตู้เลยนะครับคราวนี้ นี่นะครับ ขอบคุณท่านนะครับที่อุดหนุนเครื่องเสียงที่ร้านด้วยนะครับขอบคุณการติดตามยามเช้านะครับสวัสดีครับ